สะเทือนทั้งประเทศนะครับ ป้ายจีนนะเขียนว่ารับทำพาสปอร์ตแบบถูกกฎหมายด้วย ช่างยามหน้าตำรวจและกฎหมายบ้านเมืองยิ่งนักนะอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จากสำนักข่าวเดลินิวส์ครับเขาบอกว่าสะเทือนทั้งเมือง ป้ายจีนรับทำพาสปอร์ต จับตาสวสายสีน้ำเงินเตรียมยึดเก้าอี้กรรมาธิการต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวอะไรกัน อ่ะมาที่เรื่องป้ายกันก่อน สะเทือนทั้งเมืองนะครับ เมื่อกลางสี่แยกเลยนะที่เขาไปติดนะขึ้นป้ายเป็นภาษาจีนว่ารับทำพาสปอร์ต แปลงสัญชาติ โอ้โห แบบว่ากล้ามากเลยนะทำเรื่องผิดกฎหมายกลางเมืองโดยที่ไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น ทีนี้ทางนายกกระทรวงมหาดไทยทางตำรวจเนี่ยเขาก็สั่งตรวจสอบว่าจะเอาผิด หรือว่าเขาคิดว่าประเทศไทยเป็นของจีนแล้วหรือเปล่าถึงได้ติดป้ายภาษาจีนขนาดนี้ คือตั้งใจทำให้คนจีนอ่านโดยเฉพาะนั่นแหละครับ แล้วย่านนี้ก็เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะ ทีนี้ก็นึกถึงในลาวในเขมรเลยนะ ที่เขาติดป้ายภาษาจีนกันเยอะๆนะก็คงจะเริ่มจากแบบนี้นั่นแหละ เพราะงั้นคนไทยควรจะยอมไหมล่ะ บางคนก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนั่นแหละ บางคนก็รู้สึกว่าโดนหยามนะ ก็ประเทศไทยนะครับกำลังมีปัญหาเรื่องกลุ่มทุนสีเทาที่เข้ามาประกอบธุรกิจแย่งงานคนไทย แล้วก็พวกธุรกิจผิดกฎหมายอีก และยิ่งช่วงนี้มีการจับตาว่ามาตรการขยายเวลาเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยถือครองคอนโดมิเนียมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาคารชุดแล้ว มันจะทำให้มีกลุ่มชาวต่างชาติเข้ามาหากินแย่งงานคนไทย และที่ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะเอาข้อได้เปรียบตรงนี้มาประกอบธุรกิจเอาเปรียบคนไทยด้วย แต่คนไทยก็ค่อนข้างที่จะห่วงประเทศของตัวเองนะ เพราะงั้นก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยก็มีผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพป้ายโฆษณาครับ ที่ถ่ายจากสี่แยกห้วยขวาง ถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดงเขต ห้วยขวางในกรุงเทพ ป้ายขนาดใหญ่เท่าตึกนี้ก็จะมีแต่ภาษาจีนตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีรูปผู้ชายสูงอายุยืนหัวเราะอยู่ใส่ชุดสูท ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเองครับ ข้อความบนป้ายแปลได้ว่า ขายหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองอย่างรวดเร็ว รวมถึงการแปลงสัญชาติแบบถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โดยมีให้เลือกสัญชาติก็คืออินโดนีเซียเนี่ย สามหมื่น หยวน วานูอาตู เจ็ดหมื่น หยวน กัมพูชา หนึ่งแสน หยวน ตุรกี หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน เมื่อทำแล้วก็จะได้รับหนังสือเดินทางภายใน สามสิบ วัน ปลอดภัยเป็นความลับ ทำเสร็จค่อยจ่ายเงิน โดยที่จะรับสมัครตัวแทนทั่วโลก เป็นกลุ่มบริษัทเชี่ยวชาญด้านการย้ายประเทศก่อตั้งมามากกว่า สิบสาม ปี และที่สำคัญที่สุดได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการ ใครล่ะครับที่ไปรับรองให้เขาเนี่ยหน่วยงานราชการหน่วยไหน แล้วเขาพูดถูกกฎหมายบ่อยมากเลยนี่มันเป็นการหยามหน้ากฎหมายประเทศไทยหรือเปล่า แถมยังบอกด้วยนะว่าเป็นความลับ เอ้า ถ้าเกิดว่ามันถูกกฎหมายจริงจะบอกทำไมว่าเป็นความลับ แต่ถ้ามาเขียนติดป้ายใหญ่ๆแบบนี้ก็คงจะไม่เป็นความลับแล้วล่ะ ทีนี้พอภาพดังกล่าวเนี่ยลงในโซเชียลมีเดียก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยว่าในประเทศไทยนี่ซื้อขายความเป็นพลเมืองได้ด้วยเหรอ แบบว่าโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียเมื่อวานครับ วันต่อมานี่ป้ายก็ถูกปลดออกในทันที ไหนว่าถูกกฎหมายกลัวอะไร ทางรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเขาก็ยืนยันว่า ประเทศไทยนั้นไม่มีการซื้อขายสัญชาติแบบนี้แน่นอน จากการตรวจสอบเบื้องต้นในป้ายโฆษณานี่ก็เป็นการซื้อขายสัญชาติในประเทศของพวกเขา ไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขายสัญชาติไทย เพียงแต่ว่าใช้พื้นที่โฆษณาในประเทศไทยเท่านั้น ก็เลยยังไม่เห็นว่ามันจะมีความกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย โอ้โห จริงดิ ไม่เห็นจริงดิ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ก็เหมือนอย่างในเขมรกับลาวนะที่เขาก็มีป้ายชาวจีนติดเต็มเลย ข้อความบนป้ายจีนที่ติดในทั้งสองประเทศนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ก็เป็นประมาณชื่อร้านเชิญชวนคนเข้าร้านนั่นแหละ แต่เราชาวต่างชาติเนี่ยพอเข้าไปเห็นเรารู้สึกไหม ก็เหมือนชาวตะวันตกที่เขาไปเที่ยวเขมรแล้วก็บอกว่าเจอแต่ป้ายภาษาจีนมันหมายถึงอะไร อย่างเงี้ยแหละ ป้ายหนึ่งทำได้ป้ายสองก็ต้องตามมาครับ แล้วพอมันได้ผลดีป้ายสามป้ายสี่ก็จะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ต่อมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ในสน.ห้วยขวาง สั่งการให้ตรวจสอบถึงที่มาที่ไปถึงการขึ้นป้ายโฆษณาดังกล่าว และถ้าหากว่ามีความผิดตามกฎหมายนะ ก็ให้ดำเนินการตามกระบวนการได้เลย แล้วก็สั่งให้ทางเจ้าหน้าที่น่ะเข้มงวดให้มากๆกว่านี้หน่อยในพื้นที่ดังกล่าว เพราะช่วงหลังๆนี่เขตห้วยขวางจะมีการเข้ามาลงทุนทำธุรกิจของชาวจีนจำนวนมาก คืออีกหน่อยมันอาจจะกลายเป็นย่านชาวจีนไปเลยก็ได้ นอกจากนั้นก็จะมีตรวจสอบดูว่าที่มาของป้ายเนี่ยมาจากใคร ใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของบริษัท และมีความผิดกฎหมายตามในเรื่องใดบ้าง จะได้ติดตามผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดี ก็ไม่น่าจะตามยากนะ รูปยังใหญ่เลยอะคนแก่คนจีนที่ยืนหัวเราะอยู่น่ะ ก็ที่ว่าไม่รู้เป็นพ่อของเจ้าของบริษัทหรือเปล่า หลายๆคนเขาก็มองว่าการขึ้นป้ายแบบนี้นะ มันอาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายแบบว่าประเภทเดียวกันกับการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ คือเขามองเป็นอย่างนั้นกันเลย ทางเจ้าของตึกนี้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าเขาจะเอาป้ายอะไรมาติดเนาะ ก็เปิดให้เช่าติดป้าย เออ ไม่ใช่เจ้าของตึกครับ หมายถึงเจ้าของเสาที่เขาทำโครงไว้ให้ติดป้ายนะ มาดูความเห็นกันบ้าง คนแรกนี่เขาบอกว่า สังคมไทยตรวจสอบรัฐบาลไทยเงียบกริบ เจ้าหน้าที่ไทยรู้เห็นแน่นอน ซ้ำร้ายนายกยังบอกว่าสามารถทำได้ เออ งง คนต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยกลายเป็นลาวสองไปแล้วชัยโยชัยโย อีกคนก็บอกว่าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ขอสัญชาติได้ยากมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะ แต่ป้ายนี้นะมันก็เหมือนกับเป็นการหักหน้าประเทศไทยเลยจริงๆ มันช่างกล้าเหลือเกิน หรือว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเขาไม่เอาจริง หรือไม่อยากจะทำอะไร มีความเห็นมาตอบกลับครับ เขาบอกว่า เฮ้ย มันยากตรงไหน ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูแถวเขตภาคเหนือดิ พม่ามันได้สัญชาติไทยแบบง่าย อีกคนก็มาตอบกลับว่า แล้วเด็กนักเรียนชาวพม่าเนี่ยไปถึงไหนแล้วที่ว่าโพสต์ลง ติ๊กต็อก ว่าได้สัญชาติไทยเรียบร้อยง่ายๆ เพียงแค่มีเงินซื้อ หลายๆคนเขาก็ไม่พอใจนะ คนที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนี่ ได้สัญชาติไทยโคตรยากเลย แต่พอพวกชาวพม่าอะไรที่เขามาจ่ายเงินนิดหน่อยก็ได้สัญชาติไทยแล้ว มันหมายความว่ายังไง แล้วมาประกอบกับป้ายคนจีนนี้อีกที่เขาขึ้นป้ายประมาณนี้นะ มันก็ทำให้ประเทศไทยดูแย่นะครับ เออ ความคิดเห็นคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่า โรงเรียนอินเตอร์ในไทยบางแห่งเนี่ยก็เป็นของทุนจีน เปิดหลอกๆ เอาไว้ให้คนจีนมาสมัครเรียนเพื่อที่จะเข้ามาค้าขายในประเทศไทย อึ้งไหมล่ะ เจ้าหน้าที่ไทยสบายๆ คนไทยแท้ๆแทบจะไม่มีที่ยืนกันแล้วทุกวันนี้ อย่างชั้นธุรกิจนี่ก็จะมีจีน รัสเซีย อาหรับ ยูเครน แรงงานพม่า ลาว เขมร เวียดนาม แขก อินเดีย ปากี เนปาล สามชาติหลังนี่มาได้ยังไง ประเทศจะล่มอยู่แล้ว คนไทยใจดีครับ คนต่อมานี่ อ่านอกเรื่องนิดนึงนะ แต่ก็น่าสนใจ เขาบอกว่า มีคนที่รู้จักนะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแถวตลาดไทย รวยมากๆ ทั้งที่ข้าราชการเนี่ยไม่น่าจะรวยได้ขนาดนี้ แม่ค้าตลาดไทยนี่ลูกจ้างก็เป็นต่างด้าวกันหมดแทบทุกคนเลย เราก็ไม่อยากจะใส่ร้ายอะเนาะ ก็เอาความเชื่อมโยงมาบวกกันละกัน ตำรวจรวยมากกับคนต่างด้าวเต็มตลาดไทย สมการเด็กปหนึ่งอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ